มิเตพาหุหติ เป็นคาถาเงินล้านและคาถามหาอำนาจของพระพุทธกัสสปะ ตอนกลางคืนฝึกพระปฏิบัติกรรมฐานมียักษ์ตนหนึ่งมาหาแล้วแจ้งว่าท้าวเวสสุวรรณให้นำคาถาบทหนึ่งมาให้ คาถาบทนี้เป็นคาถาของพระพุทธกัสสปะพุทธเจ้า เป็นคาถามหาอำนาจภาวนาหรือสวดมนต์ไว้ทุกวันจะมีอำนาจเหตุร้ายจะไม่เกิดขึ้น และเป็นคาถามหาลาภให้ภาวนาตลอดไป โดยเอาคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้ามาต่อว่าดังนี้ มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิรัทโย วิระโคนายัง และอื่นๆไปเรื่อยๆจนจบ ภาวนาอย่างนี้เป็นปกติ ท่านว่าเงินล้านจะเข้ามาสู่สำนัก เวลาไปหาเงิน เจ้าของเงินจะทั้งรักทั้งเกรงใจ ก็ขอให้จุดธูปบอกท่านท้าวเวสสุวรรณและท่านพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระพุทธกัสสปะเสียก่อน ทำจริงได้ผลจริง ทำเล่นๆได้ผลเล่นๆ สักแต่ว่าทำไม่ได้ผลเลย ท่านพระพุทธบิดาพุทธกัสสปะท่านห่วงจึงให้คาถาป้องกันและเป็นคาถาหาเงินด้วยลูกภาวนาไว้คู่กับคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้าตามที่พ่อเขียนมาอย่าให้ขาดจะเกิดผลสบายใจจะปลูกบ้านได้ตามที่คิดไว้ค่อยๆทำไปให้สบาย อย่าเร่งรัดอย่าคิดรวยคิดเพียงอารมณ์สงัดจะรวยเองถ้าคิดรวยลาภจะหาย เพียงหนึ่งการให้ช่วยเปลี่ยนหัวใจให้พบทางธรรมรวมสนับสนุนการเผยแผ่ธรรมะให้ถึงหัวใจคนไทย จดหมายฉบับนี้หลวงพ่อเขียนไว้ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ตอนนั้นมีเพียงพระคาถาพระปัจเจกพระพุทธเจ้าเพียงบทเดียว คัดบางส่วนจากประมวลจดหมายจากหลวงพ่อในหนังสือลูกศิษย์บันทึกพิเศษหน้าห้าสิบหมายเหตุพ่อแฝดขออนุญาตปรับคำพูดบางคำให้เข้าใจง่ายขึ้นจากภาษาเขียน กราบเมตตาบารมีหลวงพ่อพระราชพรหมยานหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี